สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปั๊มยอดวิว TikTok นะครับผมก็ขั้นตอนแรกนะฮะให้เราหาวิดีโอที่เราจะใช้ปั๊มมาก่อนเลยนะครับผม ก็สำหรับวิธีนี้นะใช้แค่ URL เท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะไปที่ สักคนหนึ่งแล้วกันนะผม เดี๋ยวจะลองเลือกดูอันที่มันเป็นคลิปที่มียอดวิวน้อยๆนะฮะอันนี้ถือว่าวิวเยอะเกินว่ะ เดี๋ยวลองหาที่มียอดวิวน้อยๆนะครับผม คนนี้ก็ยอดวิวเยอะนะฮะ ไม่มีวิดีโอเลยนะผม เอาเป็นคนนี้แล้วกันนะผมก็ยอดวิวกลางๆนะเดี๋ยวผมจะลองเอาที่เป็น คลิปของเขาที่มียอดวิวน้อยที่สุดละกันนะฮะ ก็น่าจะเป็น คลิปนี้นะครับผมมียอดวิว143คนนะฮะ ก็เราก็ได้วิดีโอที่เราจะใช้ปั๊มแล้วนะผมก็กดคัดลอกลิงก์มาเลยนะฮะหลังจากนั้นนะผมก็ให้เราไปที่ Google นะผมพิมพ์คำว่า KMM-TH นะผมแล้วเราก็เข้าสู่เว็บไซต์แรกตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ kmm-th.com นะครับผมเป็นเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็สมัครสมาชิกกันเข้ามาได้เลยนะฮะเว็บ KMM ก็สมัครสมาชิกฟรีนะครับผมก็จะลงชื่อเข้าใช้งานรหัสของผมเลยนะฮะ พอเราลงชื่อเข้าใช้งานมาแล้วนะผมนี่จะเป็นหน้าตาของตัวเว็บไซต์หลักนะผมให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะผมตัวโปรแกรมจะอยู่ที่ในหมวดหมู่และบริการตรงนี้นะฮะในตรงส่วนของหมวดหมู่นะผมก็จะเป็นแหล่งรวมโปรแกรมต่างๆนะผมของแพลตฟอร์มต่างๆที่เว็บ KMM มีให้เราเลือกใช้งานนะฮะก็จะมีแพลตฟอร์มครบเลยนะผมทั้ง Facebook YouTube TikTok IG นะผมอันนี้จะเป็นบริการแนะนำนะฮะมันก็จะเป็น ตัวโปรแกรมที่เขารวบรวมมาไว้ในแต่ละอันนะฮะอย่างเช่นของ Facebook ที่มีอยู่ตรงนี้นะผมเขาก็จะคัดมาไว้ในตัวบริการแนะนำอันนี้นะฮะเราก็จะมาเลือกกันได้ที่ด้านล่างตรงบริการนะฮะ แต่วันนี้นะผมเราก็จะเลือกเป็นบริการของ TikTok นะผม หลังจากที่ผมเลือกหมวดหมู่ได้แล้วนะผมขั้นตอนต่อไปเราก็มาเลือกบริการกันต่อนะฮะตัวบริการนี้ก็คือตัวโปรแกรมที่เราจะใช้งานกันนั่นเองนะผมแต่ละอันนี่นะผมก็จะเป็นแต่ละโปรแกรมเลยนะครับผมเราก็สามารถเช็คเวลาของแต่ละโปรแกรมได้ที่ตรงนี้ด้วยนะครับผม ก็บางโปรแกรมมันก็จะใช้เวลานานบางโปรแกรมมันก็ใช้เวลาไวนะฮะ ก็เราก็สามารถเช็คดูกันได้ตรงนี้เลยนะครับผม จะใช้เป็นตัวปั๊มวิววันนี้นะฮะไหนลองดูเวลานะผมก็ถือว่าขึ้นไวนะผมอันนี้แค่1 นาทีเท่านั้นเองนะฮะ ก็เราก็นำลิงก์ที่เราคัดลอกมาแล้วผมมาวางไว้ในช่องวางลิงก์ได้เลยนะครับผม หลังจากที่เลือกวางลิงก์เรียบร้อยแล้วนะผมก็มาเลือกปริมาณกันต่อเลยนะฮะผมก็จะใช้สัก 1,000 ละกันนะผม ก็ค่าบริการแค่เพียง 0.2 เองนะฮะ 10,000 วิวแค่ 2 บาทนะผมสำหรับตัวโปรแกรมนี้นี่ถือว่าถูกมากๆเลยนะผม ก็ผมก็จะใช้สัก 10,000 วิวนี่เลยละกันนะฮะเอาปั๊มให้เขาสะดุ้งไปเลยนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าเราเช็คความถูกต้องแล้วเราก็กดสั่งซื้อได้เลยฮะ พอเรากดสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมมันจะขึ้นใบเสร็จสีเขียวตัวนี้ขึ้นมานะฮะอันนี้จะเป็นใบเสร็จของเรานะในกรณีที่เกิดปัญหากับตัวโปรแกรมนะผมเราสามารถนำเลขออเดอร์ตัวนี้ไปได้นะผมติดต่อกับแอดมินของเว็บ KMM นะผมให้เขาแก้ปัญหาให้เรานะฮะช่องทางการติดต่อก็คือทาง LINE ตรงนี้นั่นเองนะผมก็สแกน QR code กันไปได้เลยนะผมก็ในตัวใบเสร็จตรงนี้นะผมมันก็จะแจ้งข้อมูลต่างๆที่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะผมไม่ว่าจะเป็นบริการที่เราเลือกใช้งานลิงก์ที่เราใช้งานปริมาณนะผมค่าบริการยอดเงินคงเหลือเขาก็จะแจ้งมาทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ถือว่ารายละเอียดครบถ้วนนะผมแล้วต่อมาที่การเติมเงินนะผมเว็บ KMM ก็มีช่องทางการเติมเงินครบเลยนะฮะตัวคริปโตก็มีนะผมสำหรับเหรียญคริปโตเราสามารถใช้งานได้แล้วผม แล้วก็มีพวกสแกน QR code True Money Wallet อังเปา Wallet บัตรเดบิตบัตรเครดิตพวกนี้ก็คือมีครบหมดเลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับตัวเว็บไซต์นะเดี๋ยวเราจะลองกลับไปที่ตัว นี่นะผม TikTok นะฮะ ก็ล่าสุดนะผมเขามี143นะผมสำหรับคนที่มาดูนะฮะยอดวิวของเขานั่นเองนะลองรีดูสักรอบหนึ่งนะครับผม ก็ตอนนี้ยอดวิวก็ยังไม่เด้งขึ้นมานะฮะเดี๋ยวเรารอกันสักครู่หนึ่งนะครับผม ก็ตอนนี้นะผมวิดีโอก็ยอดวิวเด้งขึ้นมาแล้วนะผมก็ขึ้นมาที่ 10,000 กว่าเลยนะผมก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะผมสนใจที่อยากจะใช้งานตัวโปรแกรมนี้นะผมปั๊มวิววิดีโอ TikTok ของเว็บ KMM นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะผมก็ใช้งานง่ายมากๆเลยนะผมแล้วก็ได้ยอดจริงๆนะผมแถมราคาถูกมากๆเลยด้วยนะผมก็ลองเข้ามาใช้งานกันดูได้นะฮะวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ